การเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นตัวประกอบของ 10 หรือ 100 หรือ 1,000 ในรูปทศนิยมนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยม การเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 10 100 หรือ 1,000 ในรูปทศนิยมนะคะ ตัวอย่างค่ะ นักเรียนคะ มีช่องทั้งหมดกี่ช่องคะ 10 ช่องนะคะ ระบายสีกี่ช่องคะ 4 ช่องนะคะ ถ้าเราเขียนในรูปเศษส่วนเราจะได้คืออะไรคะ เศษ4ส่วน10นะคะ แต่ถ้าเราเขียนในรูปทศนิยม เศษ4ส่วน10ก็จะได้ 0.4 ค่ะ เขียนแทนด้วยทศนิยมคืออะไรนะคะ 0.4 มาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ อันนี้ตารางเท่าไหร่คะ 100 นะคะ แต่เขาระบายเท่าไหร่เอ่ย มานับกันค่ะ แถว 1 10 นะคะ 10 20 30 40 50 52 เขาระบาย 52 เขียนในรูปเศษส่วนได้เท่าไหร่คะ เศษ 52 ส่วน 100 เขียนแทนด้วยทศนิยมเท่าไหร่คะ 0.52 นะคะ ดังนั้นก็จะได้เศษ 52 ส่วน 100 เขียนในรูปทศนิยมก็คือ 0.52 ค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันต่อไปนะคะ คุณครูมีรูปมาให้ค่ะ เมื่อกี้ครูเทนบอกแล้วใช่ไหมคะว่าตารางคือตารางละ 100 ใช่ไหมคะ เรามานับกันค่ะ 100 200 300 400 500 600 700 800 900 1,000 1,100 1,200 1,200 อีก 54 นะคะ เขียนในรูปเศษส่วนก็คือ 1,254 ส่วนด้วย 1,000 เขียนในรูปทศนิยมก็ได้คือ 1.254 ค่ะ จะได้ว่าเศษ 1,254 ส่วน 1,000 ก็จะเท่ากับ 1.254 นะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะ ถ้าทศนิยม 1 ตำแหน่งส่วนก็คือ 10 ถ้าทศนิยม 2 ตำแหน่งส่วนเป็น 100 แต่ถ้าทศนิยม 3 ตำแหน่งส่วนก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 1,000 นะคะ ของเศษส่วนมาดูต่อไปค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยมนะคะ การเขียนเศษส่วนที่มี 10 เป็นพหุคูณของตัวคูณในรูปทศนิยมนะคะ พิจารณาการเขียนเศษ1ส่วน2ในรูปทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ นักเรียนคะ คุณครูมีรูปมาให้ มีกี่ช่องคะ 2 ช่อง ระบายสี 1 ช่องนะคะ ต่อมา คุณครูแบ่งครึ่ง แล้วคุณครูก็แบ่งรูปอีกค่ะ เรามานับกันนะคะ 1 2 3 4 5 ระบาย 5 อัน แต่รูปที่มีทั้งหมด 10 ช่องนะคะ รูปแรกก็เขียนได้คือเศษ1ส่วน2รูปที่2ก็คือเศษ5ส่วน10รูปสี่เหลี่ยม1รูปแบ่งเป็น2ส่วนเท่าๆกัน เมื่อกี้ครูเคนแบ่งแล้วนะคะ มีส่วนที่ระบายสี1ใน2ส่วนของรูปหรือเศษ1ส่วน2เขียนเศษ1ในส่วน2ในรูปทศนิยม1ตำแหน่งก็จะได้เท่าไหร่คะ 0.5 ทำไมเป็น 0.5 คะนักเรียน เพราะว่า อะไรคะ เศษส่วนก็คือเท่าไหร่5ส่วน10ครูเคนบอกแล้วใช่ไหมคะ ทศนิยม1ตำแหน่งส่วนต้องเป็นเท่าไหร่คะ10นะคะ ต่อมาค่ะ พิจารณาการเขียนเศษ2ส่วน5ในรูปทศนิยม1ตำแหน่งนะคะ เรามาดูกันค่ะทำได้ยังไง จะได้ว่า2ส่วน5เท่ากับ เด็กๆคะ เราต้องทำ ส่วนให้เป็นเท่าไหร่คะ10ใช่ไหมคะ ก็โดยการนำ2ไปคูณทั้งตัวเศษและ ตัวส่วนนะคะทำตัวส่วนให้เป็น10ก็คือเอา10ไปหาร5ก็ได้เท่าไหร่คะ2แสดงว่าตัวที่เป็นตัวคูณก็คือเลขอะไรคะ เลข2ทั้งคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะได้ก็คือ4ส่วน10 4ส่วน10ทำให้อยู่ในรูปทศนิยมก็ได้เท่าไหร่เอ่ย 0.4 นะคะ ดังนั้นเศษ2ส่วน5เท่ากับ 0.4 ค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ พิจารณาการเขียนเศษ9ส่วน20ในรูปทศนิยมกี่ตำแหน่งเอ่ย2ตำแหน่งนะคะ จะได้ว่าเศษ9ส่วน20นะคะ ทำไมเอาไปคูณ5ล่ะคะนักเรียนทั้งตัวเศษและตัวส่วนทำตัวส่วนให้เป็นเท่าไหร่เอ่ย100นะคะ ถ้าทำให้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งส่วนต้องเป็นเท่าไหร่คะ100นะคะ โดยการเอา100ไปหาร20ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ5แสดงว่าตัว ที่เรานำมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็คือเลข5ค่ะ ก็จะได้ เศษ45ส่วน100ต่อมาทำให้อยู่ในรูปเศษส่วน ทำให้อยู่ในรูปทศนิยมก็จะได้ 0.45 นั่นเองนะคะนักเรียน ตัวอย่างต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยมนะคะ พิจารณาการเขียน5เศษ3ส่วน8ในรูปทศนิยม กี่ตำแหน่งเอ่ยเขาบอกว่า3ตำแหน่งทำยังไงคะ จะได้ว่า5เศษ3ส่วน8เท่ากับ นำ5บวกด้วยเศษ3ส่วน8นะคะ เราจะทำ ส่วน8ตัวนี้ให้อยู่ในรูปอะไรคะ ให้อยู่ในอะไรเอ่ย ในส่วน10ส่วน100ส่วนพันมาดูกันค่ะครูเคนจะทำให้อยู่ในรูปส่วนอะไรคะ เท่ากับ 5 บวกวงเล็บ 3 คูณ 125 ส่วนด้วย 8 คูณ 125 ทำไมถึงคูณ 125 ทั้งตัวเศษและตัวส่วนคะคุณครูเคนบอกอย่างนี้ค่ะ ครูเคนเขาจะทำอะไรคะ ทำตัวส่วนให้อยู่ในรูปอะไรคะ ให้เป็นเท่าไหร่คะ 1,000 นะคะ โดยครูเคนเอา 1,000 ไปหาร 8 ได้เท่าไหร่คะ 125 ถ้าครูเคนจะทำส่วน 8 ตัวนี้ให้เป็น 1,000 โดยการที่ครูเคนต้องเอา 125 คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย 1,000 มาดูต่อไปค่ะ เท่ากับ 5 บวก 3 คูณ 125 เท่ากับ 375 ใช่ไหมคะ ส่วนด้วยก็คือส่วนคือ 8 คูณ 125 ก็เท่ากับ 1,000 นะคะ ทีนี้ครูเคนทำตัวส่วนตัวนี้ให้เท่ากับเท่าไหร่คะ 1,000 แล้วแสดงว่าทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 3 ตำแหน่งนะคะ มาดูต่อไปครูเคนทำไงคะ 5 375 ส่วน 1,000 ครูเคนจะเขียนจำนวนคะตัวนี้ให้อยู่ในรูปอะไรคะ ในรูปทศนิยมได้อย่างไร ดูกันค่ะ 5.375 นะคะ ทำไมถึงเป็นจุดด้วย 375 เพราะครูเคนบอกว่าถ้าทศนิยม 3 ตำแหน่งข้างหลังจุดต้องกี่ตำแหน่งคะ 3 ตำแหน่งนะคะ นักเรียนพอเข้าใจที่คุณครูสอนแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันค่ะ